เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเออเอ๊ะเออเอ๊ะเอ๊ะ
รับรางวัลเขาต้อง
โอ้ไอโอเอ็นอาร์
รับรางวัลรับรางวัลลูก
โอ้อีไอ้
ลูกชายผมใช้ไม้ตีไปที่องค์ราชบุตร
ไอ้
ราชบุตร
ไอ้อุด
เออราชบุตร
หวังจะช่วยผู้หญิงคนนั้นเอาไว้
ไอ้ไอ้
แล้วไงต่อ
เอล
เอ้ยโอ้โห
โอ้โหโดนอีกแล้วไอ้หนู
ตายซะมึงเอ้ยเดรัจฉานลูก
เขานั่งรอเหมือนเตรียมตัวตายเลยนะ
เออ
แล้วมีใคร
เอ้ยอีอีเอ้ย
ตี
ตีไล่ตี
เอ้ย เอ้ยเอ้ยอีอี
ตี เหมือนจะช่วยผู้หญิงคนนั้น
อีอีโอ้ยโอ้
ไล่ตี
หลบหลบ
ยโอ้ยเอ้ย
แล้วทีนี้ใครมาจับ
อี อีอี
ใคร
เนี่ย หยอกหยอก
เออ
เฮ้ย
ชโลชโล
ชโลธร
อ่าอีหยอกคองไง
เฮ้ย
เออชโลธร
ชโลธร
ไอออนออนออนเนี่ย
เออ
อึง ไอ้
เอามาเห็น
ทำไม
ไอ้ไอ้
เออ
โอ้ เอาไว้อะไอ้ มวยอะ ไอ้
โอ้โห
ไอ้เลยอะ
ใช่เหรอ
เฮ้ย
ยังไง
หยุดนะ
เออ
ไอ้ม่อนของกูเอามานี่นะ
เฮ้ยไอ้มอนไหนล่ะชโลธรเขาเป็นผู้ชาย
เขาบอกเขาลำยักษ์ได้จะสอนไอ้ม่อน
สรุปแล้ว
เออ
ชโลธรจับตัวเจ้ามาแต่เจ้าเจตนาจะช่วยผู้หญิงคนนั้นเอาไว้
เออ อี อวยอวยอี
อ่า
ช่วยช่วย
ไปนั่งที่เดิมก่อน
อี ไออี ไออี
อย่าลุกอย่าอย่า
พูดมาก
อีเด้อ
นึกว่าใครเป็นคนจับ
อีเอาเงิน
โธ่ที่แท้ ก็ยอดขุนพล ยังไงล่ะท่าน ที่อย่างนี้ขยันจับคนอื่นเขาจังเลยนะ ชโลธร จะทำอะไรไว้หน้าเราบ้าง ขอเดชะฝ่าบาท จำเลย ปฏิเสธ ว่าที่ทำไปไม่ได้ตั้งใจ แค่จะช่วยผู้หญิงคนนั้นเอาไว้ให้หลุดพ้นจากมือขององค์ราชบุตรแต่กระหม่อมฉันจะสืบสวนทวนความต่อเจ้าใบ้เป็นครั้งสุดท้าย ถ้าเจ้าใบ้นั้น ยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าเจ้าใบ้ผิดจริงกระหม่อมฉันจะลงโทษตามกฎมณเฑียรบาลพระเจ้าค่ะ
ใช่ครับขี้มูกไหลเลย ขี้มูกไหลครับ
อืมท่านสกปรกมากเลย
ไอไอ
ไม่สบาย
ไม่สบาย สบาย ไม่สบาย
เอาทิชชู่ให้ท่านหน่อยสิ
ช่วยหน่อย ป่วยช่วงนี้งานเยอะป่วย
เออ
จมูกท่านเริ่มไร้ความรู้สึกแล้ว
มึง มึงจะกินไหมล่ะ
ไม่เอาแล้วนึกว่าตัวส่วน
มา
ไปสั่งข้างในท่านไป
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวอุดไว้เลย
อ่ะเก่งได้อีก
กูก็เล่นได้ไหม
ท่านเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
เอาละเจ้าใบ
เมียยิ่ง
ถ้าเช่นนั้น
เมียยิ่งแช่งอยู่ท่านก็
เราจะสืบสวนทวนความเจ้า เป็นครั้งสุดท้าย เจ้าฟังให้ดีนะ ถ้าเกิดครั้งนี้ เจ้ายอมรับทุกสิ่งทุกอย่าง ถือว่าเจ้าผิดจริง ข้าจะลงโทษเจ้า ตามกฎมณเฑียรบาลที่ตั้งเอาไว้ เอาละ ฟังให้ดีแล้วคิดตามไปด้วย ยกตัวอย่างนิทานหนึ่งเรื่อง มีชาวสวนกับสุนัขคู่ใจของเขาหนึ่งตัว เป็นประจำทุกวัน ที่ชาวสวนคนนี้ ต้องเดินทางเข้าสวน ไปเก็บผลไม้ พร้อมสุนัขคู่ใจไปด้วยกันทุกวัน มีอยู่วันหนึ่ง ลูกกระรอกที่ตกมาที่พื้น ไอ้สุนัขตัวนั้นมันเห็น หวังจะไปขย่ำทำร้ายกระรอกตัวนั้น ปู่ขอถามเอง ถ้าเองเป็นลูกกระรอกตัวนั้น ปู่คือชาวสวน ปู่ชี้โพรงให้กระรอกเข้าไปหลบภัย ถ้าเองเป็นกระรอกตัวนั้นเองจะเข้าไปหลบภัยไหมลูก
เอา เอา เอา
แสดงว่าสื่อสารรู้เรื่องพุทธเจ้าค่ะ
เอาเอา
อ้าว งั้นฟังปู่ให้ดี และคิดตามไปด้วย พระองค์ท่าน เขากล่าวหาว่าเจ้าทำร้ายเขาถึงเลือดตกยางออก เจ้าใช้ไม้ ไม้อันเล็ก ไม่ใช่อันใหญ่ทำร้ายเขาใช่หรือไม่
เอ้ย ไอ
ฮะ
ไอไอ ไอไอ
ไม้อันใหญ่
ไอ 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 อี
จะ
อีอีโห
มันไม่ใช่หมาเว้ย อเล็ก
เออ
เล็ก
โอ้
แต่
ย
แต่เจ้า เจ้าไม่ได้ตีแรง เจ้าตีค่อยๆตีค่อยๆใช่ไหมลูก
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ไป
เอ๊ะ
ไม่แรง
เอ๊ะ เอ๊ะ
ฟังให้ดีนะ เอ็งฟังคำถามนี้ดี เอ็งไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายองค์ราชบุตร แค่เพียงช่วยผู้หญิงคนนั้น ให้หลุดพ้นจากองค์ราชบุตร ใช่หรือไม่
ไอ ไออะไร ไอไอ อาอี ไออี อะไรอี เอ
เจ้าใบ
อีว่าอีว่า
เจ้าตั้งใจทำร้ายองค์ราชบุตร จุดเจตนาทำเชื้อพระวงศ์ถึงกับเลือดตกยางออก ไป ทำไมไม่ฟังให้ดี ถ้าเช่นนั้น คนผิด ก็ต้องว่าไปตามผิด ต้องลงโทษตามกฎมณเฑียรบาลที่ตั้งเอาไว้ ทหาร คุมตัวไอ้ใบ ไปขึ้นตะแลงแกง แล้วประหารชีวิตมัน
เออ เอออีนะเออ เออเร็วเอ เออ เออเลยเออเออเออ เออ เออเอออูอา
ไป
อา
เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
อีเออ
โถ
เออ
ใบเอ้ย เอ็งฟังปู่นะลูก
โอ
ไอ้ใบ ฟังปู่ให้ดี
เออ
ฟังนะ
เออ
ดู ปู่ ไม่ได้สั่งให้ปล่อยตัว ปู่ สั่งให้ทหาร จับมึง ไปตัดหัวลูก
เออ
ใช่
เออ
มึงถูกตัดหัวลูกไอ้ใบ
เออ เออ
ไม่ ปู่ช่วยเองสุดชีวิตแล้ว ทำไมเองไม่ฟังลูก
เออเออ เอ้ย เอ้ยโอ้ยโอ้ย
นั่งลงเดี๋ยวนี้ ปู่ให้มึงนั่งลง
เอ้
บอกให้นั่งลง คุมตัวมาด้วย ไม่ ถ้ามึงไม่ฟังให้ดีก่อนนะลูก กระหม่อม ถวายพระแสงคืนพระเจ้าค่ะ
เออ ชีวิตคนนี้ ไม่มีแน่นอนเกิดมาเป็นตัวละคร แสดงละคร ของโลก
ไม่
พระพรหม เท่านั้นที่เขียนประพันธ์สรรสร้างเรื่องโศกกำหนดบทบาท ให้ฉันวิโยคเกิดมา ในโลกเป็นคน พิกา
ไม่ฉันตัวลงไปนะ
ร โลกนี้ ไม่มี อะไร แน่นอนโลกเรา คือโรงละคร มีไฟ กองฟอนเหมือนว่าน ร่างกายของเราตายแล้วก็เผา เป็นเท่าเป็นฐาน พอจบบทบาทชาติเวรสงสารปิดม่านแสดง ละครนี้ทำ ละครชีวิตคิดคิดก็น่า อนาถ มีทั้ง บทบาทหัวเราร้องไห้ ประจำ หันมองคนอื่นเห็น เขาชื่นฉันกลับต้องช้ำ ฉากชีวิตฉันมีสีดำโศ กาน้ำตาเปียกหมอน
ปู่ขอโทษลูก
โอ้
ปู่ช่วยมึงไม่ได้แล้ว
โอ้
อะไรลูก ฝากพ่อด้วย โธ่ จะตายอยู่แล้ว มึงยังห่วงคนอื่นอีก เออ ปู่จะดูแลโชคแทนมึงเอง โชคดีลูก
โลกสรร สร้างฉัน ขึ้นนั้น เหตุใด สร้างเนื้อ เลือดเจือ ลงไป จนเต็มดวงใจ ทั้ง ก้อน สรรสร้าง ความรัก มาให้กัดกิน ใจ ฉัน จนกร่อน ต้องใส่ หน้ากาก ออกฉากหลอกลอน เล่นเป็นละคร บทเจ้า น้ำตา
เนิน ฉันขอโทษนะ
โอ้
ไม่ต้องห่วงนะลูก ไม่ต้องห่วงพ่อนะลูก
มันเขาบังคับ ให้เกิดเข็ม เข้าไปเต็ม ลำคอ หัวอกเอ๋ย ผู้เป็นพ่อ สุดเอ๋ย หัวคอเอื้อนไข
ผู้บอกรักหลานสุดหัวใจ
ไม่
ทำไม ใจร้ายจึงเล่า
ขอโทษลูก
จึงทิ้ง ความไม่เหมือนเขา เจอแต่เรื่องราวเลวร้าย ชีวิตไอ้ใบ เกิดมา มีแต่ น้ำตา หล่นตก ต้องชอกช้ำน้ำตาโชก ชีวิต เวียนวกหวั่นไหว หอก ยอมตายไม่ยอมตื่นตายไปกับคืนน้ำตา ชาตินี้ มันน้อยวาสนา หวัง เกิดมา ชาติใหม่ ไม่ทันได้เอ่ย คำว่าพ่อ ที่ไม่ ต้องขอ ลาตาย